ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz ครับผมวันนี้ Madenz Gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เรามาต่อกันกับเกม AFK Journey นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ เรื่องของตัวละครที่กำลังฮอตฮิตนะตอนนี้ก็คือแม่สาวงามแพนโดล่าตัวละคร Dimension Dimensional ตัวละครพิเศษที่ว้าวซ่ามากๆตั้งแต่คลิปไปแล้วคือ ใครที่ยังยังไม่ดูวิเคราะห์ skill ว่ามันน่ากดไหมและ mechanic การเล่นเทคนิคในการเล่นตัว Pandora เนี่ยเล่นยังไง mechanic คืออะไรบ้างแนะนำให้แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจตัวละครแล้วก็จะได้ดูว่าจะกดไหมเนาะคลิปอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยจะแปะอัลบั้ม top comment ไว้ให้นะครับแปะไว้ให้เลยเป็นอัลบั้มเกมนี้เลยก็คือกดเข้าไปเนี่ยจะมีเทคนิคมีไกด์มีแชร์มีข้อมูลต่างๆแล้วก็มีอัปเดตต่างๆของเกมนี้อยู่คลิปบนสุดจะเป็นคลิปล่าสุดนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับไปดูกันได้เนาะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันสำหรับการจุ่มเกลือกันบ้างนะครับมาดูว่า Pandora นะ จัดสุดเนี่ยจะใช้สักกี่เพชรกันเชียวนะครับใช้สักกี่เพชรกันเชียวและตอนนี้นะครับนี่มีอีเวนต์มากมายนะครับและทุกคนเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะเจอกันกับ นักผจญภัยเปิดฟาร์มนะครับ ปลูกข้าวตัดไม้ทำลายป่าทางบ้าน <laughs> เฮ้ยน่าเล่นเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนคลิปนี้เนี่ยเรามาจุ่มเกลือกันก่อนเนาะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวโดนอีกโดนไซดาอีกตัวหนึ่ง คือตอนนี้อ่ะโอ้โหไอพี่เอ้ยมาแต่ละตัวโอ้ยแล้วบอสใหม่มาแล้วด้วยพายมอรอดแม็กมาซาร์อ่ะปาเรามาจุ่มเกลือก่อนแล้วกันเนาะนะตอนนี้นะครับ มาเลยแพนโดล่านะครับอย่าลืมไปดูวิเคราะห์กันก่อนทีนี้แพนโดล่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาจุ่มนะครับเอาสักสิบตัว สิบตัวนะครับสิบตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้สิบตัวเนี่ยใช้กี่เพชรใช้กี่ตัวทุกคนลองดูกันแล้วก็ไปวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยเกลืออีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยล้างไตแน่นอนนะ <laughs> คือตอนนี้ตู้ rate up จะมีตัวแพนโดล่านะครับแล้วก็ปัง นะครับปังเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าปังว้าวไหมคือมันอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะปังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เลยนะตอนนี้มันไม่ค่อยแบบโดดเด่นแล้วกันเนาะ เออแต่อาจจะเป็นม้ามืดก็ได้เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับพี่ปังสุดหล่อเรามาเปิดแม่สาวสวยกล่องน้ำกันก่อนมาไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะตอนนี้ผมเปิดไปแล้วหนึ่ง roll เว้ยคือผมลั่นไปหนึ่ง roll แล้วผมได้มาหนึ่งตัวหนึ่ง roll คือสิบ สิบตัวนะครับคือผมเปิดสิบตัวแล้วได้เลยอ่ะ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ นี่
Things than this jewelry here.
อ่ะ สิบ ตัวแล้วได้เลยนะ
And of this box.
เออ อ่ะมาเดี๋ยวเราเปิดกันดูนะครับ ว่าอีกสิบตัว อีกสิบตัวเราจะใช้ทั้งหมดกี่เพชร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันในคลิปนี้นะครับมาดูความเกลือด้วยกัน ตอนนี้นะผมมีงบประมาณเท่าไหร่ก็คือมีอ่างบประมาณ
Bring ruin to this world.
สอง แสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปด เพชร และมีตั๋วแดงอยู่ เจ็ดสิบเก้า ตั๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สิบ ตัวจะเสียหายเท่าไหร่ เอา สิบหรือแปดดีวะ เอา แปด แล้วกัน เอา แปด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกอยู่ผมจำได้ ยังไม่ควรเปิดสุดนะ มันจะมีกิจกรรมอยู่เยอะนะครับ กิจกรรมแจกเนี่ย Timeless Treasure เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะแจกหนึ่งตัว แล้วก็มีตั๋วจุ่มอีก สามสิบ ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมเปิดแค่ แปด ตัวก่อนละกันว่า แปด ตัวใช้เพชรใช้อะไรเท่าไหร่ เออ นี่มันสุ่มหรืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันสุ่มเหรอ เอ้ย มันสุ่มเหรอ เฮ้ย กิจกรรมนี้มันสุ่มอ่ะพี่น้อง อ่า Open Reserve Up in มันสุ่มนะครับ มันสุ่มใช่ปะเนี่ย เออ เหมือนมันสุ่มครับ แล้วเราต้องทำอย่างไรสำหรับอีเวนต์นี้ ก็คือเราจะได้โอกาส สาม ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็สะสมได้ สอง วัน ก็คือเมื่อใดที่เราเปิดนะครับ มีโอกาสนะครับ ที่เราจะได้รางวัล ก็คือสุ่มนั่นเอง Open สามสิบ Chest to collect all reward อ๋อ โอเค โอเค ถ้าเราเปิดครบ สามสิบ ครั้งเนี่ย ยังไงก็จะได้ครบทุกรางวัลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ สิบ วันนั่นเอง วันละสามเนี่ย สิบ วัน อ่ะ กิจกรรมมีทั้งหมด ยี่สิบ วัน ยังไงก็ได้หมด อันนี้ยังไงก็ได้หมด ไม่ตกใจ เขาแค่ค่อยๆสุ่ม ไม่ต้องเอาแบบ เอ้ย มึงจะเอาอันนี้เลย อย่าเพิ่งใจเย็น ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไปก่อน สิบ วัน ครบ สิบ วันยังไงก็ได้หมดนะครับ อันนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ได้ได้อีกสองตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเปิดแค่แปดตัวก่อนนะครับ มาเราดูกันว่า แปด ตัวใช้เพชรเท่าไหร่ อย่างที่บอกนะ ตอนนี้มีเพชรตรงนี้นะครับ มีเพชรเท่านี้ แล้วก็มีตั๋วเท่านี้
Bring ruin to this world.
เดี๋ยวดูตอนจบนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ ไปลุยเลย สิบโลทองไปเลยครับ แพนโดร่าแม่สาวงาม ขอเถอะ ขอเถอะนะครับ แพนโดร่าแม่สาวงาม สิบโลทองฮึบ เอ้ย แต่ผมเปิด สิบโลทองไปแล้วนะตอนแรกอะ่ะ อันนี้ถือว่าไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ สิบโลยังเกลืออยู่นะครับ ยี่สิบโลว่ายังไง ยี่สิบโล ยี่สิบฮึบ ทองฮึบ คือผมชอบชอบเกลือเกมนี้นะ เพราะว่ามันเกลือดีนะครับ คือเล่นมาเป็นปีอะเกลือยังไงก็ยังเกลืออยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ตัวแรกนะ เป็นตัวแรกแล้วกัน ตัวแรกวันนี้นะครับ เกลือนะครับ กาชาเกลือ เพราะว่าการันตีละ สี่สิบ โล คือ สี่สิบ โลมันจะการันตีหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ เรียบร้อย ได้มาหนึ่งละ อ่า สีทองแหลเหลืองอลาม อ่า หนึ่งตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจดก่อน หนึ่งตัวมาแล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัวที่สองกันต่อ เดี๋ยวดูมาตัวที่สองว่า
Bring ruin to this world.
ใช้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตอนจบทีเดียวเนาะว่าตัวเหลือเท่าไหร่ เพชรเหลือเท่าไหร่ จะได้คำนวณกันง่ายๆ ไปครับ ตัวที่สอง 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 ฟึบฟับ ฟึบฟับ ฟับ ฟึบ ทอง โอ้ย เค็ม เค็มแต่ดี เค็มแต่ไม่ดีแล้วกันนะ สิบโรเกลืออยู่ ยี่สิบไว้ยังไงครับ อยากเห็นแสงสีทองอลาม เค็มนะครับ เค็ม เค็มอยู่ สามสิบครับ ไปต่อเลย สามสิบเลย สามสิบเลย ฟึบ สามสิบไว้ยังไงครับ ฮึบ เฮ้ย อันนี้ไม่เค็ม อันนี้ไม่เค็ม ขอสองตัวได้ไหมอ๋อ เมื่อกี้มันขึ้นแสงเดียว โอเค มันเห็นแสงละ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สองผ่านไป มาครับ ตัวที่สามเราต้องใช้ อ้าว แพ็คเด้ง แพ็คเด้งนี่ก็คือจริงๆแล้วควรต้องกดนะครับ แต่ แต่ผมจะยังไม่กดละกัน กดดีไหมวะเนี่ย ไม่กดดีกว่า เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้เอาไว้ไปเปิดซาอิดะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพชรเยอะเหลือเกิน ใช้เพชรบ้างนะครับ ใช้เพชรบ้าง ไปตัวที่สอง เมื่อกี้ตัวที่สองแล้วตัวที่สามครับ ฟึบ แต่ แต่ถ้าใครมีเพชร หมายถึงว่ามี มี มีงบ แล้วเพชรน้อยอ่ะ แนะนำให้เปิดแพ็คเมื่อกี้นะ คุ้มนะครับ คุ้มมาก คุ้มนะครับ คุ้มจริง สิบโลเทาะเกลือ ยี่สิบ ยี่สิบเกลืออยู่ สามสิบ พอแพ็คเมื่อกี้คือคุ้มสุดแล้ว ได้หนึ่งตัวแถมได้ตั๋วทั้งเก้าสิบใบอ่ะ ก็คือได้อีกสองตัว เออ อันนี้การันตีละ เกลือละ การันตีละ การันตีครับ การันตี แต่พาโนราไม่ต้องปั้นให้เป็น Supreme ก็ได้ เพราะมันไม่ใช่สายโจมตีนะครับ เอาแค่ตันพอ Supreme คือสาย sup อ่ะ อันตัวที่สามเรียบร้อยละ สาย sup จริงๆเราไม่ต้องปั้นเป็น Supreme นะครับ มันเพิ่มแค่ stat เออ เพิ่มแค่ stat แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปเล่น พี พี อ่ะ Supreme ก็ได้ พี พี Supreme ก็มีผลนะครับ หนึ่ง สอง ผมเรียก Supreme เขาเรียกอะไรพารากอน ขอโทษ พูดอะไรของกูเนี่ย พารากอนครับ พารากอน ขอโทษ ขอโทษ สองอันตัวที่สี่แล้วนะ <laughs> ยี่สิบเกลือ สามสิบ สามสิบ สามสิบเกลือครับ โอ้ย ตัวนี้ตัวที่สี่การันตีแล้ว ตัวที่สี่การันตีแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวเดียวด้วย เรียบร้อย ตัวที่สี่การันตีครับ ตัวที่ห้าว่าไง ตัวที่ห้า สิบทอง โอ้ย very good เกมดี very good ยี่สิบครับ ยี่สิบ ยี่สิบ เออ คือผมจะเกลือทุกเกมไม่ได้ปะวะ คือผมเล่นเกมไหนแม่งก็แบบล้างตู้ ล้างตู้การันตี ล้างตู้การันตี มีอยู่แค่เนี้ย คือผมต้องเลิกเล่นเกมแล้วว่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ รู้สึกว่าไม่ใช่ทางนะเนี่ย <laughs> เซ็งว่ะเซ็ง เนี่ย การันตีอีกแล้วอะ ตัวที่สี่การันตีอีกแล้ว อันนี้ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าพูดผิด ตัวที่ห้าการันตีแล้วนะ ตัวที่หกครับ ตัวที่หก ผมนับผิดปะวะ เออ พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ลืมนะ อันนี้ตัวที่หก ถ้าผิดขออภัยแล้วกัน ถ้าผิดขออภัยกราบตรงนี้เลย เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้มันตัวที่ห้าหรือตัวที่หก จดก็จะผิด เอ้ย ผมจดไปห้าแล้วอ่ะ อันนี้น่าตัวที่หกแหละ ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หก เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นก็ได้ ไปดูตรงข้างหน้าก็ได้ เพราะมันมี มีบอกอยู่ ไป ปึ๊บ เกลืออีกแล้วเหรอ คือมันจะเกลือทุกครั้งไม่ได้ปะวะ หยุดเถอะ <laughs> เรียบร้อย อ๋อ พักเบรกก่อนพักเบรก
Bring ruin to this world.
พักเบรกความเกลือก่อน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ว่ากี่ตัวละ นี่ มันมีบอกอยู่ เออ นี่นี่นี่ เมื่อกี้ศูนย์ทับหนึ่ง
I adore precious things like this jewelry.
อ่า นี่หก ต่อไปตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดเรามาลองดูกัน ตัวที่เจ็ด เดี๋ยวค่อยมาอัพ เดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วมา test กัน อันนี้ไม่ต้องรีบ ตัวที่เจ็ดมา
Bring ruin to this world.
ตัว ที่ เจ็ด ไปเลยนะ ลุย ตัวที่เจ็ดครับ ลุย เออ แต่ถ้าจะไปเล่น พี พี ก็ควรทำพารากอนไว้นะ ควรทำพารากอนไว้ มันตึงอยู่ มันจะได้เพิ่ม Energy ไว ลด Energy ศัตรู เพราะสายซับมันอัปเกรดมาแล้ว พารากอนมันจะโหดนะครับ ยี่สิบ เกลือครับ เฮ้ย แต่ผมเก็บไว้เปิดไซดะก่อนดีกว่า ไซดะ สายตี สายตีเน้นทำพารากอนไว้เลย เพราะว่ามันเพิ่ม stat ทำให้ตีแรงขึ้น แล้วกูการันตีอีกแล้วตัวที่เจ็ด <laughs> คือมันจะเค็มไปไหนวะ มาครับ ตัวที่แปด เดี๋ยวเปลี่ยนทำเลนิดนึง
Bring ruin to this world.
ตัวที่แปด ขอแบบสิบโลเราได้เลยได้ปะ เออ ขอแบบสิบโลปุ๊บออกเลยอ่ะ แล้วดูแมปนะ ผมยังไม่ได้เปิด ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ไปไปไปเอาตรงนี้นี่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 เอ้ยนี่นี่มีโต๊ะกินข้าว มีโต๊ะกินข้าวครับ มา มาโต๊ะกินข้าวแล้วก็มาเปิดกาชังกันตรงนี้ เกมมันทำดีนะ ผมชอบมาก แล้วถ้าคิดดูดิ โหมดสร้างบ้านมาจะว้าวแค่ไหนอะครับ เพราะว่าเรื่องของภูมิทัศน์ แล้วก็เรื่องของกราฟิก เรื่องของดีไซน์เกมนี้มันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว โหมดสร้างบ้านจะมาเร็วนี้ เดี๋ยวเตรียมรับชมกันเลยมันแน่นอน เอฟ เค Journey จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความเกลือยังคงเดิมเสมอไปนะครับ เสมอต้นเสมอปลาย
Bring ruin to this world.
ไม่ว่าจะเราจะ เล่นในกี่ปีก็จะเกลือเสมอ ให้ดูได้เลย ตัวนี้ถ้าไม่การันตีนะ ให้ให้ให้เลยเดีย ช่างมัน <laughs> ฮึบ นี่ไงสิบเป็นป่ะ สิบเกลืออยู่ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบว่าไงครับ ยี่สิบว่าไง ยี่สิบก็เกลืออยู่ เห็นไหมครับ สามสิบว่าไงครับ สามสิบ สามสิบ เรียบร้อย ตัวที่แปดการันตีนะครับ ตัวที่แปดการันตีนะครับ คือไม่การันตีแค่ตัวเดียวและตัวนั้นมันคือสามสิบโลที่เหลือผมการันตีล้วน คือแม่งเสมอต้น
Bring ruin to this world.
เสมอปลายจริงๆว่ะเลิกเลิกอ่ะ มาดูข้อเสียหายกัน ตอนแรกนะครับ อ่า ค่าเสียหายตอนแรกเรามีทั้งหมด สองหกสี่หนึ่งศูนย์แปด เพชร เดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขก่อน เครื่องคิดเลขจ๋า ตอนแรกนะครับ ตอนแรกมาดูกัน ตอนแรกเรามี อ่า เท่าไหร่ สอง หกสี่หนึ่งศูนย์แปด เพชร ตอนนี้เหลือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้าแปด เพชร ใช้เพชรไปทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันห้าสิบ เพชร บวกกับตั๋วอีก เจ็ดสิบเก้า ตั๋ว นะครับ แปด ตัวนะ คือผมบอกเลยว่าการที่คุณจะทำหนึ่งตัวตันเป็นสุพีมพัทได้เนี่ย นะครับ ประมาณแสนเพชร <laughs> ประมาณแสนเพชรจริงๆนะ แสนเพชร เออ ดังนั้นเนี่ย สองแสนที่ทุกคนเห็น สองแปด เฮ้ย เพชรพี่เยอะจังเลย ผมบอกเลยว่าได้แค่สองตัวเท่านั้นนะ สองตัวไม่รู้จะพอหรือเปล่าเลย เออ คือเกลือแน่นอน ไหนๆก็เกลือละ ขอเปิดเล่นๆหนึ่งนิดนึง ดังนั้นนะครับ ตัวละครใหม่ๆมา ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอย่าวู่วามนะ รอดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับ ติดตามที่ช่องไว้ได้เลยนะ ขอบคุณมากครับ ใครที่ช่วยติดตามขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายาม เอามาแชร์กัน ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ความเกลือนี้ เออ ความเทพนี้ด้วยว่ามันคุ้มค่าไหม อ่า ป้าแล้วมันคุ้มไหม เพราะอย่างที่เห็นเลยนะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันใช้งบเป็นแสนนะครับ เป็นแสนเพชรนะ เออ ทีนี้เพชรหาจากไหนทำไมหาได้เยอะ เผื่อมีคนสงสัยผมแชร์ไว้ให้เลยนะครับ ก็คือเวลามีแพ็คเด้ง แพ็คที่มันเป็นแพ็คเล่ง แพ็คเล็กๆเนี่ย แนะนำให้เติมเยอะๆ ให้เติมซื้อไว้ ให้เติมซื้อไว้ ไม่ให้เติมเยอะๆ เติมซื้อแพ็คเล็กเด้ง แพ็คเล็กเด้งไว้ พูดแล้วเนี่ยนะครับ เออ ผมไม่ได้ซื้อแพ็คที่มันเป็นแพ็ครายวัน ไอ้แพ็คที่แพ็คในในร้านเลยอะ ปกติใช้แต่แพ็คเด้งตลอดนะครับ เพชรก็พอ แล้วก็ทำ quest กิจกรรมมันแจกเพชรยิบย่อยเยอะนะครับ ดังนั้น ก็สะสมไว้เรื่อยๆ
Bring ruin to this world.
แล้วก็ตัวไหนที่ไม่เก่งก็ข้ามได้ อย่างผมเนี่ย ผมเปิดไอตัว อ่านายพลมารอบที่แล้วก็เปิดมานะครับ ยังเพชรยังเหลืออยู่เลยเห็นปะ เออ เดี๋ยวขอปรับก่อน มา เดี๋ยวมาจุ่มกาชาได้เล่นกันดีกว่า ไหนดูความเกลือกันอีกรอบหนึ่ง ดูดีว่ามันจะได้เลยปะ ความเกลือ ฟึบ อ่า บอกแล้ว อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเกลือเสมอต้นเสมอปลายทุกตู้ ไม่ว่าจะตู้ขาว ตู้ดำ ตู้แดง ตู้ลุ้งนะครับ โดนหมด เฮ้ย มีสี่สิบสามอันเลยเหรอ ลองเปิดนี้เล่นกันดีกว่ามา เปิดนี้เล่นกันดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดตัวใดดีอ่ะ อ่ามัมมัมมัมตัวไหนดี ตัวไหนดี คือผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า ไม่รีบ ไม่รีบ เดี๋ยวจะเก็บไว้เปิดตัว เอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวรอตัวนี้ออกตู้ปุ๊บเราจะมาเปิดตัวนี้
Bring ruin to this world.
ต่อ นะครับ มา คลิปนี้ประมาณนี้ได้เห็นความเกลือกันแล้วนะครับ ว่าคลิปนี้ผมใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่สรุปรอบนึงนะครับ หกหมื่นเก้าพันห้าสิบ เพชร ตั๋วอีก เจ็ดสิบเก้า ตั๋วสำหรับ แปด ตัว ที่ทุกคนเห็นเลยคือการันตีทุกรอบ มีแค่รอบเดียวที่ สามสิบ โลได้นะครับ ดังนั้นก็ใครจะเปิดนะ แสนเพชรตุนไปเลย ถ้าจะเอาสุพิมพัฒน์และตัวไอตัวเนี้ย อ่า แพนโดล่าเนี่ย อย่างที่วิเคราะห์กันในคลิปที่แล้วนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องเปิดสุพิมพัฒน์ถ้าจะเอาโหดและใช้งานได้ดี damage มันน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะ เดี๋ยวไว้ผมจะ test ให้ดูในช่องนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวไซดากันต่อมาเปิดจุดกันด้วย เพราะผมพร้อมแล้ว สี่ร้อย สี่ร้อย เมตร จะต้องจัดน้องไซดะให้ตัน เพราะดูทรงแล้วน้องน่ารักมากนะครับ เก่งไหมไม่รู้ ผิดพลาดอะไรขออภัยนะฮะพูดคุยในคอมเมนต์เลยจะตอบคอมเมนต์เช่นเคยนะฮะขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมแล้วก็ช่วยกันแวะมาคอมเมนต์ของคุณอีกเช่นเคย เอฟ เค จะยังเล่นอยู่เดี๋ยวเรามาดูโหมดฟาร์มอะไรกันด้วยไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ